เผยรายชื่อเมนูแรก พิ้งกี้ กินอะไรหลังเข้าเรือนจำ มีรายงานว่าดาราสาวพิ้งกี้ สาวิกา และคุณแม่ นรินยา ไชยเดช ที่ถูกนำตัวส่งเรือนจำ จากคดีทุจริตหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D จนทำให้มีผู้เสียหาย 9,824 ราย รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 2,487 ล้านบาท โดยคัดค้านการประกันตัวเพื่อขอปล่อยชั่วคราว เนื่องจากกลัวผู้ต้องขังจะหลบหนีเพราะอัตราโทษสูงนั้น ล่าสุดมีเริ่มปรับตัวได้แล้ว ซึ่งเมนูแรกที่ทั้งคู่กินหลังอยู่ในเรือนจำคือ ข้าวสวยและเกาเหลาลูกชิ้น ส่วนสภาพจิตใจยังมีอาการเครียดเล็กน้อย ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติของผู้ต้องขังใหม่ ด้านทัณฑสถานหญิงกลาง เตรียมผู้ต้องขังพี่เลี้ยงคอยดูแลสภาพจิตใจ โดยทั้งคู่จะต้องอยู่ในแดนกักตัวอีก 5 วัน ก่อนเข้าสู่แดนแรกรับและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับผู้ต้องขังรายอื่นๆ